สวัสดีค่ะทุกคนเป็นไงสบายดีอันนี้คือนอนอยู่ค่ะโมเมนต์นอนเลยนะคะลุกก็ได้ค่ะ <laughs> ดูง่ายแล้วด้วย อยากโชว์นี้มากเลยค่ะ เออสวยปะรวยมาก นี่พูดเลยนะว่าทุกคนเขาโชว์กันไปหมดแล้วนะคะ แอนมาคนสุดท้ายสีนะสีนะไม่เป็นไรแต่อยากโชว์ สวยเนาะอันนี้ค่ะที่เขาทำขึ้นมาเพราะว่า มันเป็นแบบสิ่งหนึ่งที่มันกันปลอมได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้อีกอันหนึ่งที่กันปลอมนะคะ เพราะตอนนี้ทูทีไวท์โดนปลอมเยอะมากต้องระวังด้วยนะคะ บางคนใช้อยู่ยังไม่รู้ว่าที่ถึงตัวเองใช้นะมันคือของปลอม
ระวังให้ดีเพราะว่ามันมันแบบมาแบบกระจายมากค่ะตอนนี้ ตอนนี้ดัง
ดังมากเลยอะฉันแบบตกใจ ฉันแบบไปจีนอะ ฉันดีใจมากเลย
เอางี้ดีกว่า
<laughs> เวลาที่แอน ครีมตัวนี้หมดนะคะ ทูทีไวท์หมดอะไรเงี้ยแอนก็จะไปสั่งกับทางนี้เลยไปสั่งตามแอนก็ได้นะคะ นี่เลย
เดี๋ยวจะบอกช่องทางว่ามันเป็นเป็นแบบว่าการ
ขจัดปัญหาในการโดนของปลอมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เข้าไปที่เอ่อ ไอ จี ของทูทีไวท์ก่อนก็ได้นะคะ เข้าไปปุ๊บนี่ ไอ จี ของเขานะคะ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีเห็นตรงที่มันเป็นเขียวๆมันก็คือ ไลน์ ไอ ดี นะคะ เขียนว่าทูทีไวท์นั่นเองเนาะ เออ มันจะเห็นไหมเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขียนไว้ข้างล่างให้นะคะ แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี แล้วหรือว่าเวลาที่เราเคยเราไม่กล้าสั่งกับบริษัทเขาอะไรเงี้ย ดูดูเกรงขาม เราก็เข้าไปที่รูปใดรูปหนึ่ง เราก็ไปดูตัวแทนจำหน่ายข้างล่างก็ได้เนี่ย เขาจะมีโพสต์เยอะแยะนะคะ ไปดูก็ได้เนาะ พวกนี้เขาจะขายของ
จริงกันค่ะระวังปลอมนะ
ปลอมเยอะมากนะคะ แล้วก็มีบางคนมาถามแอนสรุปว่าเจอของปลอมกันไปแล้วนะคะ เป็นแถวๆ
เนาะก็ระวังกันให้ดี
นี้นะคะก็เป็นช่วงเปิดเทอม ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีคนถามสีผมเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้นะคะ เป็นผมสีน้ำตาลธรรมชาติไปเลยนะคะย้อมแบบดำๆไปเลย เพราะว่า มันแบบผมมันเริ่มเสียแล้วนะคะ หลังจากที่การที่เล่นหัวมากเกินไปโอเคเนาะวันนี้ไปแล้วไม่มีอะไรจะพูดคุยมากมายแค่มาเพราะว่ารู้ว่าทุกคนคิดถึงบ๊ายบายนะคะ แล้วกูดไนท์ค่ะทุกคนจุบุ ทุกคนคงแบบมันจนมาก <laughs> บ๊ายบายฝันดีครับ